สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ เราก็ปล่อยปลาไป 200 กิโลกรัมเช่นเคยค่ะ ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ วันพรุ่งนี้เป็นวันพระค่ะ แม้จะไม่ใช่พระใหญ่ แต่ก็ถือว่าเป็นวันพระนะคะ วันพระขึ้น 8 ค่ำเดือน 3 เราก็จะได้มาเอาบุญในการถวายโคมมาฆประทีปกันค่ะ ครั้งที่แล้วก็ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับบุญในการถวายโคมไปค่อนข้างยาวเลยนะคะ หลักๆในการถวายประทีป จะทำให้เรามีตาทิพย์เหมือนดั่งพระอนุรุทธะ แต่ว่าบุญในการถวายประทีปก็ทำให้เราเป็นผู้ที่มีปัญญาเช่นกัน เวลาเราสั่งสมบุญแล้วเราก็ต้องอธิษฐานจิตด้วยนะคะ อธิษฐานจิตจ่อไปเลย เรามีสิทธิ์ในการอธิษฐานค่ะ ขอให้เราเป็นผู้ที่มีตาทิพย์ ความมีตาทิพย์ไม่ธรรมดาอย่างไร ถ้าเกิดเรามองตรงไปข้างหน้านะคะ เราจะเห็นอะไรบ้าง เราก็เห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราสมมุติเรามองตรงไปเห็นตึกสุดท้ายเราก็จะเห็นแค่ตึกใช่ไหมคะ ก็จบลงที่เราเห็นตึกตึกหนึ่งตั้งอยู่ในสายตาของเรา และเราก็ไม่เห็นว่าหลังตึกนั้นมีอะไร แต่ถ้าเรามีตาทิพย์เราจะสามารถมองเห็นไปได้ไกลเลยค่ะ ยิ่งมีตาทิพย์ที่ไม่ธรรมดามากเท่าไหร่ ก็จะมองเห็นไปได้ไกลเท่านั้น อย่างพระอนุรุทธะสามารถที่จะมีตาทิพย์มองไกลไปได้ถึง 10,000 จักรวาลลองคิดถึงความเป็นจักรวาลดูนะคะ จักรวาลจักรวาลหนึ่งก็ยิ่งใหญ่แล้ว นี่คือมองไปได้เป็นหมื่นจักรวาลเลย นี่ก็คือความพิเศษที่ท่านสั่งสมบุญในเรื่องของการจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย จุดประทีปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ท่านพิเศษกว่าใครอื่น เพราะว่าท่านปรารถนาความเป็นเลิศด้านนี้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้ปรารถนาความเป็นเลิศด้านนี้อย่างน้อยๆเราก็ได้ตาทิพย์เหมือนกัน แต่ว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับการประกอบเหตุและการอธิษฐานจิตนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่าประวัติพระอนุรุทธะค่ะ เดี๋ยวไปเรื่องราวงานบุญก่อนนะคะ พรุ่งนี้มีถวายโคม ก็เรียนเชิญค่ะ มาเอาบุญกันนะคะ กองบุญละ 500 บาท 1,000 บาท 500 ก็ได้ 1,000 ก็ได้ หรือจะ 5,000 ก็ได้ ก็แจ้งน้องๆผู้ประสานงาน ยังทันค่ะ แจ้งได้ ทำบุญล่วงหน้าก็ได้ หรือแจ้งไว้มาทำบุญพรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้เราพบกันที่สภานะคะ และวันเสาร์ถัดไป เสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ ก็ถึงงานบุญสำคัญในพระพุทธศาสนาค่ะ นั่นคือวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาเป็นวันอะไรคะ แสดงโอวาทปาติโมกข์ค่ะ เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดง บทเทศนาที่ชื่อโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งถือว่าเป็นแก่นของพระพุทธศาสนาให้กับพระภิกษุสงฆ์เพื่อที่จะไปทำหน้าที่เผยแผ่ว่าพระสงฆ์จะไปเผยแผ่พระศาสนาจะต้องมีสิ่งนี้ในใจ จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร จะได้เป็นที่เคารพของญาติโยม ถ้าเอาสรุปใจความก็คือเราต้องเป็นคนที่ไม่ทำชั่ว ไม่ทำบาป มันทำความดี มันสร้างบุญกุศลทุกชนิด แล้วก็ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เรามีใจผ่องใส ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน 24 เสาร์ถัดไปก็คือวันมาฆบูชาค่ะ มาฆบูชาตอนเช้าจะมีใส่บาตรพระด้วย ท่านที่ตั้งใจอยากเอาบุญตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลย มาใส่บาตรตอนเช้าได้ 6:30 ที่บ้านคุณยายค่ะ ก็แจ้งน้องๆผู้ประสานงานได้ ถ้าจะจองกล่องตักบาตรนะคะ สายปฏิบัติธรรม ภาคบ่ายก็จะเป็นการมอบโล่ทางก้าวหน้า ก็จะเป็นกิจกรรมของเยาวชนค่ะ จริงๆการมีกิจกรรมของเยาวชน เราก็จะได้ยินดีกับเด็กๆที่เขาตั้งใจศึกษาธรรมะนะคะ ชนะก็จะมีเป็นโล่เกียรติยศ มีทุนการศึกษาให้ นอกจากที่เราจะยินดีแล้ว สังเกตว่าวันมาฆบูชาช่วงบ่าย ก็จะถือว่าพี่ๆที่มาวัดตั้งแต่เช้า เราก็จะได้นั่งพักผ่อนกัน จิบกาแฟไปดูจอไป สบายๆ เพื่อที่ว่าภาคค่ำ 4 โมงเย็น เราก็ต้องไปที่มหาธรรมกายเจดีย์ค่ะ เพื่อที่จะรอจุดประทีปนะคะ ท่านที่เป็นเจ้าภาพในการขึ้นแท่นจุดประทีปทำบุญอย่างไร น่าจะทราบกันหมดแล้วค่ะ ก็คือเป็นการทำบุญสังฆทาน 10,000 วัด วัดละ 5 บาท ก็จะได้เป็นตัวแทนในการจุดมาฆประทีป1ที่ หรือจะทำบุญมาฆประทีป 50,000 เลยก็ได้ ก็ได้เป็นตัวแทนเช่นกัน ก็มี2บุญนะคะ แต่จะทำล่วงหน้าเป็นโครงการสังฆทาน 10,000 วัดก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเมื่อเราอยากทำบุญเราก็ทำเลย นี่คือการประกอบเหตุเพื่อให้เวลาสมบัติมาจะได้ไม่มีการติดขัด เพราะว่าเราอยากทำเราก็ทำเลย สมบัติมาก็จะได้มาเร็วๆมาเลยค่ะ 2 มีนาคมตักบาตรโคราช 10,000 รูป 12 ถึง 15 เมษายน ปฏิบัติธรรมภาคนครหลวง 6 ที่เวิร์พีซค่ะ ขอประกาศเผื่อพี่ๆจะเตรียมตัวค่ะ เผื่อจะไปคิดกันก่อน เป็นช่วงที่ไม่ต้องลา 12 ถึง 15 เนี่ย ใครที่ทำงานประจำที่จะต้องลานะคะ ก็เป็นช่วงที่ไม่ต้องลาแน่ๆ เป็นวันหยุดอยู่แล้ว อยู่บ้านก็ไม่ได้ออกไปสาดน้ำอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะไปไหน ก็มานั่งสมาธิกัน พระนครหลวง 6 จัดปฏิบัติธรรมเช่นเดิมค่ะ ครั้งนี้เราจะมาที่ World Peace 1 นะคะ ใครที่เคยมานั่งสมาธิ 10 ปีที่แล้ว ก็จะต้องจำได้ World Peace 1 ที่จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมกระจกรอบตัว มีลักษณะเหมือนเป็นเรือพุ่งไปในน้ำ สวย เราจะกลับมาใช้สถานที่นี้กันค่ะ เพื่อให้เราได้รำลึกถึง World Peace ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับผู้มีบุญนะคะ มีเวลาในคิดค่ะ แล้วก็แจ้งน้องๆได้ ขอไปยาวๆ ให้อยู่ในใจก่อน 12 พฤษภาคมตักบาตร 1,000 รูป จังหวัดสมุทรปราการของภาคนครหลวง 6 ค่ะ การ์ดยังไม่มา แต่ขอแจ้งไว้เลย อาทิตย์ที่ 12 วันหยุดด้วย และก็ไม่ได้ไกลมาก ไม่ได้ไกลเหมือนโคราช ไม่ต้องไปพักค้าง เราก็ต้องมาเอาบุญนะคะ เพราะนี่เป็นงานบุญของภาคนครหลวง 6 ที่เราอยากจะจัดเพื่อให้บุญกุศลเกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เป็นว่านี่คือข่าวบุญอันใกล้นี้ค่ะ ก็มาสู่เรื่องราวของพระอนุรุทธะนะคะ จริงๆพระอนุรุทธะเคยเล่าให้พี่ๆฟังเมื่อเกือบ3ปีที่แล้วเลย ขอมาย้ำอีกครั้งแล้วกัน การสร้างบารมีของท่านค่ะเริ่มต้นชาติแรกที่ถูกบันทึกไว้ก็คือสมัยของพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ ทำไมต้องเริ่มต้นในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าปทุมุตตระเกือบทั้งนั้นเลยก็คือพระภิกษุผู้เป็นเอตทัคคะหรือว่าภิกษุณีเอตทัคคะทั้งหลายในภพชาติปัจจุบันนี้ย้อนไปแสนกัปที่แล้วจะตรงกับยุคสมัยของพระพุทธเจ้าปทุมุตตระพวกเขาเหล่านั้นจะต้องมีการอธิษฐานจิตมาเพื่อที่อยากจะเป็นเลิศด้านนี้ด้านนี้ด้านอะไรที่ตนเองปรารถนาแล้วก็จะต้องสั่งสมบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้พอสั่งสมบุญเสร็จได้รับการยืนยันแล้วว่าจะสำเร็จก็จะต้องมีการสร้างบารมีต่อไปอีก100,000 กัปข้างหน้านะคะทำให้เมื่อ100,000 กัปข้างหน้าก็เลยมาถึงยุคสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะของเราเราก็เลยจะได้ยินชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปทุมุตตระอยู่บ่อยๆค่ะ เพราะว่าท่านเป็นองค์ที่การันตีพระสาวกว่าจะได้เป็นเอตทัคคะนะคะนั่นแหละค่ะย้อนไปชายผู้หนึ่งก็เป็นเศรษฐีคนหนึ่งเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แต่งตั้งภิกษุรูปหนึ่งเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านของการมีตาทิพย์ท่านก็มีจิตปรารถนาก็เลยนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็คณะสงฆ์เป็นแสนรูปเลยมาสั่งสมบุญต่อเนื่อง7วันตั้งจิตปรารถนาก็บอกพระพุทธองค์ไปว่าการทำทานครั้งนี้ของข้าพระองค์ไม่ได้มุ่งหวังความที่จะเป็นพระราชาหรือว่ามหาเศรษฐีข้าพระองค์มุ่งหวังเพียงแค่ ภพชาติหนึ่งภพชาติใดก็ได้ ขอให้ได้เป็นพระภิกษุผู้เลิศในด้านการมีตาทิพย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระพุทธเจ้าปทุมุตตระพยากรณ์ค่ะเพราะว่าในยุคนั้นเมื่อสั่งสมบุญต่อเนื่อง7วันก็จะอธิษฐานจิตกันแบบนี้นะคะว่าต้องการปรารถนาอะไรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปทุมุตตระได้บอกว่าแสนกัปข้างหน้าจะสมปรารถนาจะได้มาเป็นเจ้าชายอนุรุทธะแล้วก็จะได้ออกบวชในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะแล้วก็จะได้สมปรารถนาเป็นผู้มีตาทิพย์เขาก็ดีใจค่ะ พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปทุมุตตระได้ปรินิพพานแล้วก็ปกตินะคะจะต้องมีการสร้างพระเจดีย์ขึ้นมาเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละ ยุคแต่ละสมัยประชาชนก็สร้างค่ะเขาเอาบุญในเรื่องของการจุดประทีปการทำประทีปรอบพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ด้วยความที่ปรารถนาแบบนี้ก็เลยชอบที่จะจุดประทีปรอบเจดีย์ชาติไหนเกิดมาเจอพระพุทธเจ้าอีกก็จะมีเหตุให้ได้ทำประทีปหรือทำไฟเพื่อส่องสว่างพระเจดีย์อีกเหมือนวัดเราที่มีการจุดชวานบุญทุกเย็นนะคะ ใครที่เคยจุดชวานบุญแล้วเราจะได้ทราบกันว่านี่เรากำลังประกอบเหตุเหมือนดั่งพระอนุรุทธะเลยก็คือการจุดประทีปเพื่อบูชาพระเจดีย์ ก็เมื่อเราอธิษฐานอะไรแล้วเราก็ต้องทำสิ่งนั้นซ้ำๆไม่ใช่อธิษฐานแล้วพระพุทธเจ้าได้บอกแล้วว่าจะเป็นได้ในอนาคตแล้วไม่ทำบุญอีกก็ไม่ใช่นะคะเห็นไหมคะแต่ละท่านก็จะต้องทำบุญแบบที่ตัวเองต้องการทำไปเรื่อยๆทำย้ำๆทำซ้ำๆไปเรื่อยๆจริงๆจนกระทั่งบุญนี้เหมือนเป็นบุญพิเศษเฉพาะตน ท่านก็เลยเป็นผู้ที่มีตาทิพย์อย่างยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะพระพุทธเจ้าองค์ที่แล้วค่ะ เขาก็ได้นำถาดมาเทินศีรษะและก็นำไส้ตะเกียงมาอยู่บนถาดนะคะก็เหมือนจุดประทีปแล้วตนเองก็เทินศีรษะด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเดินเวียนรอบพระเจดีย์ทั้งคืนเลยไม่เหนื่อยมีแต่ความปลื้มปิติและประทีปนั้นก็ไม่ดับด้วยก็คือต้องประกอบเหตุพิเศษแบบนี้อันนี้ก็คือการทำบุญของท่านค่ะ ถัดจากชาตินั้นก็มีอยู่ชาติหนึ่งครั้งนี้มาเกิดเป็นคนยากจน จริงๆแล้วท่านน่ะ ตั้งแต่อธิษฐานจิตเป็นเลิศในด้านมีตาทิพย์แล้วท่านก็จะเกิดมาในตระกูลที่ดีคือเกิดมาในครอบครัวที่ดีมาตลอดแต่ชาตินี้ก็ยังเจอวิบากกรรมทำให้เป็นคนยากจน แสดงว่าการทำบุญเราต้องทำสม่ำเสมอถ้าเราทำไม่ต่อเนื่องวิบากกรรมมาส่งผลเมื่อไหร่จากที่เราจะมีทรัพย์สมบัติต่อเนื่อง ก็อาจจะเป็นเหตุให้เราเจอความลำบากหรือว่าเจอความยากจนได้ชาตินั้นท่านเป็นคนยากจนค่ะก็ต้องมาทำอาชีพรับจ้างแบกหญ้าให้กับเศรษฐี เศรษฐีที่ตนเอง ทำงานด้วยชื่อสุมาณเศรษฐี ยุคนั้นไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะแต่ว่ามีพระปัจเจกพุทธเจ้าเศรษฐีเป็นคนใจบุญก็มักจะบริจาคทานให้กับคนยากไร้เขาก็จะตั้งโรงทานหน้าบ้าน ใครไม่มีข้าวกินมาเขาก็จะเอาอาหารให้คนยากไร้ ชายคนนี้ชื่ออนาภาระ เขาก็รับจ้างเศรษฐีไปวันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติก็ตรวจดูว่าวันนี้เราจะมาโปรดใครดีเห็นนายอนาภาระเข้ามาในข่ายพระญาณพระปัจเจกพุทธเจ้าอยากที่จะมาโปรดเขาส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาก็ต้องเป็นผู้ที่มีบุญด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้าถึงเลือกที่จะมาโปรดก็เลยมายืนหน้าบ้านค่ะอนาภาระมองไปเห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งมีจิตศรัทธาไปถามพระคุณเจ้าได้รับบาตรหรือยังขอรับจริงๆมายืนหน้าบ้านท่านก็คงยังไม่ได้อยู่แล้วนะคะท่านก็บอกว่าเรากำลังจะได้เขาก็เหลือบมองค่ะก็เห็นว่ายังไม่ได้นะคะเลยบอกว่าพระคุณเจ้ารอสักครู่เดี๋ยวกระผม เข้าไปดูในบ้านก่อนเข้าไปค่ะก็ไปถามภรรยาภรรยาเพิ่งทำอาหารเสร็จเลยก็เลยบอกว่าเราจะเอาอาหารส่วนของเราถวายพระนะ ภรรยาก็ยินดีค่ะนำอาหารของตนเองถวายด้วยก็เลยได้ถวายไปเต็มที่นะคะ พอถวายภัตตาหารเสร็จอนาภาระอธิษฐานจิตค่ะ ขอให้ภพชาตินี้เป็นภพชาติสุดท้ายที่เรายากจน ภพชาติต่อๆไปขอให้เรา อย่ารู้จักคำว่าไม่มีเลย น่าสนใจนะคะ ขอให้เราอย่ารู้จักคำว่าไม่มีอีกเลย อธิษฐานแบบนี้ค่ะ แค่นี้เลยสั้นๆ ไม่ขอจนแล้ว ขอให้เราอย่ารู้จักคำนี้ด้วย พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ให้พรนะคะ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนติ
สังกัปปา
จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา ท่านให้พรว่าขอความปรารถนาของท่านน่ะที่ตั้งใจไว้จงสำเร็จโดยพลัน ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ15ค่ำฉะนั้นเหมือนแก้วมณีโชติรสอันสว่างไสวฉะนั้น เหมือนต้องการจะบอกว่าขอความปรารถนาที่ดีนั้นจงสำเร็จนะคะ หลังจากที่ทำบุญแล้วต้องบอกว่าอนาภาระเขาเป็นลูกจ้างของสุมนเศรษฐี เขาก็จะมีเรือนที่เป็นเรือนของลูกจ้างอยู่ในบ้านของนาย เทวดาประจำบ้านของนาย สาธุการกันสนั่นบ้านเลยค่ะ สุมนเศรษฐีได้ยินเสียงเทวดาสาธุการ ยุคนั้นเขาคุยกันได้นะคะ ก็มาถามท่านเทวดา ท่านอนุโมทนาอะไรอ่ะ ท่านอนุโมทนาในการที่เราได้เปิดโรงทานเหรอ เราก็ตั้งโรงทานเลี้ยงคนมานานแล้วไม่เคยเห็นท่านจะโมทนาเลย ทำไมล่ะ เทวดาก็เลยบอกว่าเปล่าไม่ได้โมทนากับท่าน เราอนุโมทนาบุญกับนายอนาภาระ เขาได้สร้างบุญใหญ่ถวายภัตตาหารแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าเลยนะ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มาก เราโมทนากับเขา แต่ว่าทานของท่านเศรษฐีเราก็ยินดีด้วยแหละ เพราะว่าท่านน่ะสั่งสมมาต่อเนื่อง แต่ว่าครั้งนี้เราโมทนากับอนาภาระ เศรษฐีก็อนาภาระโชคดีมาก ได้ถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็เลยเรียกมาหาค่ะ แล้วก็บอกว่าเมื่อกี้เจ้าได้ถวายภัตตาหารเหรอ เราอ่ะขอซื้อบุญนั้นได้ไหม อนาภาระก็บอกมันได้ด้วยเหรอ ถวายเสร็จไปแล้ว ก็เลยบอกเศรษฐีไปว่าไม่ขายนะ เพราะว่าบิณฑบาตนี้ข้าพเจ้าก็ถวายไปแล้ว คงขายให้เศรษฐีไม่ได้ เศรษฐีก็เลยบอกงั้นไม่ซื้อก็ได้ ขออนุโมทนาบุญ แบ่งบุญให้ได้ไหม แค่ขอแบ่งบุญเอง ท่านน่ะแบ่งบุญให้เราบ้างได้ไหม อนาภาระตอนนั้นยังไม่เข้าใจค่ะ ก็งงว่าการแบ่งบุญคืออะไร บอกเศรษฐีว่าถ้าเกิดท่านไม่ได้จะซื้อบุญ แต่ว่าขอให้เราแบ่งบุญ งั้นรอแป๊บนึง แล้วก็วิ่งกลับไป คือวิ่งไปตามหาพระปัจเจกพุทธเจ้าค่ะ ไปถามมีคนมาขอแบ่งบุญกระผมให้ได้ไหม พระปัจเจกพุทธเจ้าก็อธิบายให้ฟัง เปรียบเสมือนว่าบ้านเนี้ยจุดประทีปอยู่ บ้านนี้ก็สว่าง เมื่อบ้านหลังที่หนึ่งได้เอาประทีปของตนเองที่มีไปส่งต่อให้กับบ้านหลังที่สอง บ้านหลังที่สองก็สว่างถูกไหม อนาภาระก็บอกใช่ครับ และถ้าบ้านหลังที่หนึ่งไปส่งต่อให้บ้านหลังที่สามหลังที่สี่อีก ก็สว่างขึ้นถูกไหม เขาก็บอกว่าใช่ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าการที่เราเอาบุญให้ใครบุญนั้นก็จะส่งต่อไปก็ทำให้เป็นการจุดความสว่างให้สว่างไปเรื่อยๆความสว่างจะไม่ลดลงก็คือบุญของท่านน่ะไม่ได้ลดลงเลยกับยิ่งเพิ่มขึ้นจากการที่เราอ่ะอุทิศบุญให้กับคนต่างๆบุญก็จะยิ่งแผ่ขยายไปความสว่างก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆถ้าจุดประทีปบ้านเดียวก็สว่างอยู่บ้านเดียวส่งบุญไปให้100หลังคาเรือนก็สว่างหมดทั้งหมู่บ้าน นึกถึงตอนเราจุดประทีปกันจริงไหมคะเริ่มจากประธานสงฆ์จุดก่อนพระภิกษุสงฆ์จุดก่อนญาติโยมค่อยๆจุดสุดท้ายแล้วภาพประทีปที่สว่างไสวก็จะเต็มลานธรรมก็คือความสว่างก็จะแผ่ออกไปบุญกุศลก็แผ่ออกไปการที่เราได้เอาบุญให้ใครบุญไม่ได้น้อยลงบุญจะยิ่งเพิ่มขึ้นก็หมั่นทำกันนะคะเอาบุญไปฝากอย่างเงี้ยก็ทำถูกแล้วตัวเราก็ได้บุญเพิ่มขึ้นด้วยอนาภระเข้าใจค่ะกลับไปหาเศรษฐีก็บอกว่าท่านเศรษฐีเราไปถามพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วเราเข้าใจแล้วเราแบ่งบุญให้ท่านนะ เศรษฐีก็ดีใจค่ะเอาเงินให้พันกหาปณะอนาภาระบอกว่าเราไม่ได้ขายเราอ่ะยินดีให้เศรษฐีก็บอกไม่เป็นไรเราก็ตั้งใจอยากจะให้เพื่ออนุโมทนาเหมือนกันไม่ต้องคิดอะไรนะก็รับเงินไปค่ะ ข่าวเรื่องนี้ดังไปถึงพระราชา พระราชาเรียกอนาภระเข้าไปหาขอแบ่งบุญเช่นกันแล้วก็ให้ทรัพย์สินมาเช่นกันตอนนี้อนาภระก็มีทรัพย์สินแล้วนะคะเศรษฐีใจดีมากเศรษฐีบอกว่าเราให้ที่ดินอนาภระไปเลยเราซึ้งใจมากเรารู้สึกปิติใจกับท่านมากเอาที่ดินนี้ไปปลูกบ้านก็ยกที่ให้อนาภระก็ปลูกบ้านนะคะ ขณะที่กำลังปลูกบ้านขุดไปก็เจอสมบัติอีกรวยขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีเลยก็เลยกลายเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ของแคว้นในยุคนั้นชื่อคณะเศรษฐี เห็นไหมคะ ถ้าบุคคลไหนได้ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าจะต้องเกิดสิ่งอัศจรรย์ค่ะในวันนั้นที่ทำบุญเลยนั่นคือจะได้เป็นมหาเศรษฐีหรือไม่ก็ได้เป็นเสนาบดี คือจะมียศใหญ่ขึ้นมาเลยอันนี้ในตำราเขาก็ว่าแบบนั้น และถ้าสังเกตดีๆบุคคลที่ได้ถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าถ้าเราฟังประวัติกันมาเรื่อยๆนะคะก็จะได้รับสิ่งอัศจรรย์แบบนี้ทุกๆคนขนาดท้าวสักกะเทวราชยังมาแอบใส่บาตรพระมหากัสสปะเลยตักบาตรเสร็จนี่โหบุญกุศลเกิดขึ้นรัศมีกายสว่างไสวคือมีความภูมิใจในการเป็นพระราชาของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วอันนี้เราเล่าไปแล้วเนาะเราก็แวะมานิดนึง นี่คือชาติของพระอนุรุทธะก่อนที่จะมาเกิดในยุคของพระสมณโคดมค่ะพอชาตินี้ก็มาเกิดเป็นเจ้าชายอนุรุทธะผู้ที่เป็นพระญาติกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเป็นพระญาติกันเพราะว่าเสด็จพ่อของพระอนุรุทธะชื่อพระเจ้าอมิโตทนะเป็นน้องชายของพระเจ้าสุทโธทนะ ในวัยเยาว์ค่ะ เหตุการณ์ที่จากการอธิษฐานจิตที่ขอให้ต่อไปนี้ไม่รู้จักคำว่าไม่มี ก็คือสมัยเด็กๆอ่ะ เจ้าชายทั้งหลายเขาก็จะเล่นกัน ก็จะมีเจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนุรุทธะ เจ้าชายกิมพิละ เล่นกันอยู่3คน อันนี้คือเป็นเชื้อพระวงศ์ของศากยะทั้งหมดนะคะ เจ้าชายอนุรุทธะกับเจ้าชายภัททิยะสนิทกัน เราน่าจะคุ้นๆนะ เพราะว่าเคยเล่าถึงพระภัททิยะไปแล้วว่าพระภัททิยะ ชื่อเต็มๆคือพระภัททิยะโกริโคทาบุตร อันนี้ไปย้อนฟังได้ค่ะ เล่าประวัติท่านแบบละเอียดไปแล้วนะคะ เป็นเพื่อนเล่นกัน ใครแพ้ก็ต้องเอาขนมมาเลี้ยงเพื่อน เจ้าชายอนุรุทธะแพ้ตลอด พอแพ้ก็ให้คนใช้ไปบอกเสด็จแม่เอาขนมมาเลี้ยงเพื่อน เสด็จแม่ก็เตรียมให้ค่ะ ครั้งที่1 ครั้งที่2 ครั้งที่3 จนมันหลายครั้งเสด็จแม่ก็เลยฝากมหาดเล็กมาบอกว่าช่วยบอกลูกชายหน่อย ขนมมาไม่มี เจ้าชายอนุรุทธะเป็นบุคคลที่ไม่เคยรู้จักคำว่าไม่มี ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อชื่อขนมไม่มี ก็เลยบอกว่า นั่นแหละ เอาขนมนี้มาเลย ชื่อเนี้ยแปลกดี มหาดเล็กก็ไปบอกค่ะ เสด็จแม่ก็เลยลูกเราเนี่ยไม่รู้จักจริงๆนะ ต้องทำให้รู้ซะบ้างว่าคำว่าไม่มีคืออะไร ก็เลยส่งถาดทอง เอาฝาปิดมา ให้มหาดเล็กถือไปถาดเปล่า แต่มีฝาปิด ขณะที่มหาดเล็กเดินเพื่อเอาขนมมาส่ง เทวดาที่อยู่ในพระนครค่ะ ทนไม่ได้ เพราะว่าบุคคลท่านนี้เขาเป็นบุคคลผู้มีบุญแล้วก็อธิษฐานจิตมาว่าจะต้องไม่รู้จักคำว่าไม่มี ถ้าเกิดเราไม่ช่วยเกิดความว่างเปล่า กลายเป็นว่าเป็นความผิดของเทวดานะคะ ในตำราเขาบอกไว้ว่าเป็นความผิดของเทวดา เพราะว่าบุคคลท่านนี้เขามีบุญ แล้วเทวดาเหมือนไม่ช่วยไม่ได้ เดี๋ยวจะโดนลงโทษจากเทวดาศักย์ใหญ่ ก็เลยเนรมิตขนมขึ้นมาค่ะ พอเจ้าชายอนุรุทธะเปิดฝาปุ๊บกลิ่นหอมมาก อบอวลไปทั่วพระนคร อร่อยที่สุดในโลก ไม่เคยกินอะไรที่อร่อยแบบนี้ พอเสร็จจากการเล่นละ เข้าไปหาเสด็จแม่ค่ะ เสด็จแม่ ลูกเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมาเสด็จแม่ไม่เคยรักลูกเลย เสด็จแม่ก็เอ้าทำไมลูกว่าอย่างนั้นล่ะ แม่เลี้ยงดูลูกทนุถนอมสุดๆ หาว่าไม่รักได้ยังไง ลูกเลยบอกว่าขนมที่อร่อยอร่อยอ่ะ วันนี้ลูกเพิ่งรู้จักว่าขนมไม่มีมันอร่อยมาก ที่ผ่านมาเสด็จแม่ไม่เคยเอามาให้ลูกเสวยเลย แสดงว่าไม่เคยจะรักลูกเลยเนี่ยเพิ่งเอามาให้ลูกได้เสวยวันนี้ เสด็จแม่ก็เดี๋ยวนะ ก็ไปเรียกมหาเล็กมาถามเกิดอะไรขึ้นมหาเล็กก็บอกอยู่ๆก็มีขนมขึ้นมาแล้วหอมมาก เสด็จแม่ก็เลยเข้าใจว่าลูกเราเป็นผู้มีบุญนั่นเอง นี่คือบุญของลูกเราทำให้ต้องไม่รู้จักคำว่าไม่มีจริงๆ เหตุการณ์นี้พระอนุรุทธะเลยบอกว่าขนมอันนี้อร่อยมาก ต่อไปอ่ะต้องมีขนมไม่มีมาให้ลูกเสวยบ่อยๆ ก็เป็นความโชคดีของเสด็จแม่ค่ะ ก็ไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปทำก็แค่เอาถาดทองปิดฝา เดี๋ยวก็จะมีขนมมาเองนะคะ นี่คือบุญของท่านที่ได้สั่งสมมา ต้องบอกก่อน ทำไมถึงได้ผลบุญอัศจรรย์ ก็ต้องไปดูในการประกอบเหตุด้วยนะคะ 1. ผู้รับทาน คือพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ คือเป็นผู้บริสุทธิ์มาก เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้ว แล้วอนาภาระในชาตินั้นที่ถวายทาน เป็นคนยากจน คนยากจนก็จะไม่ได้มีอาหารที่ดีหรืออาจจะอดมื้อกินมื้อก็ได้ ไม่ได้มีอาหารเยอะ แต่ว่าเขาได้ตัดใจที่จะนำอาหารมื้อนี้ของเขาถวายพระ คือการประกอบเหตุที่จะได้ผลบุญที่อัศจรรย์ ก็ต้องบอกพี่ๆ ประกอบด้วยหลายอย่าง ผู้รับบริสุทธิ์ที่สุดแล้ว ผู้ให้ใจเขาตอนนั้นน่ะ เป็นใจที่แบบ บริสุทธิ์จริงๆ ตัดใจจริงๆ ทานนั้นก็หามาได้ด้วยความ คือต้องบอกว่ามันยาก เพราะถ้าเป็นเศรษฐีทำทาน เศรษฐีมีอาหารเยอะแยะมากมายค่ะ ก็ไม่เดือดร้อน แต่ว่าอาหารของเขา เขาเดือดร้อน เพราะว่าเขายากจน เป็นคนจนและได้ทำบุญ เราก็จะได้เข้าใจว่าทำไมอานิสงส์ถึงพิเศษได้ขนาดนั้น ก็เพราะว่าการประกอบเหตุเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเรามาปรับใช้กับเราก็คือ แม้ว่าเราไม่ต้องจนก็ได้ แต่ขอให้เวลาทำบุญเราอะทำเต็มที่เต็มกำลังทำแล้วปลื้มให้เรารู้สึกว่าเราก็มีเท่านี้ แต่เท่านี้ของเราจริงๆก็เยอะ แต่เราก็ทำเต็มที่ ให้เรามีจิตคิดแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้บุญที่เราอะตัดใจทำทุกครั้งอย่างเต็มที่ แล้วก็จะได้เป็นบุญที่บริสุทธิ์ เป็นบุญล้วนๆ ที่ใจเราผ่องใสด้วย ใจเราปลื้มด้วยนะคะ ก็วันนี้ต้องขอจบลงด้วยเรื่องราวของขนมไม่มีละกัน แล้วค่อยมาสู่เรื่องราวของพระอนุรุทธะต่อครั้งหน้าค่ะ อังคารหน้านะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ความทุกข์อย่ามาแตะต้องความเศร้าหมองจงหมดไป สวัสดีพี่ๆนะคะ